ครับ เอฟ ซี ครับ ขณะเดินทางมาที่ ธรรมสถานหลวงปู่ศิลานะครับ อันนี้ขากลับนะครับ เจอ อุบัติเหตุนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ มันไกลเนาะ แต่เห็นแล้ว น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง ท่อนสี่เหลี่ยม โอ้ เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ รถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่ โอ้โห นี่ครับ โอ้ ใครที่เดินทางมาจากมุกดาหารนะ ที่จะไปวัด ที่จะไปหาปู่นะ ธรรมสถานหลวงปู่นะ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพ มาดูนิดนึงนะครับ ไปกันเลยนะครับ ก็เป็น รถ พ่วงรถเทรลเลอร์นะ ขนาดใหญ่นะครับ ลงไปนอนอยู่ ข้างทางนะครับ แล้วก็ตัวตู้คอนเทนเนอร์เองนะครับ ก็ นี่ครับชี้มา เกือบสุดถนนนะทุกท่าน แต่รถก็ผ่านได้นะ รถผ่านได้อยู่นะครับ แต่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ เหลืออีกประมาณสัก ถ้าเดินทางมาจากมุกดาหารนะ ตรงนี้ก็จะประมาณสักสี่สิบกิโลนะ จากมุกดาหารมาที่นี่นะครับ ที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โปรดช่วย นะ การเดินทางนะ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ เดินทางด้วยความระมัดระวังใช้ถนนนะครับ ระวังนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลงไปอยู่ใน ข้างล่างเลยนะครับนน นี่นะครับ ขับรถอย่าประมาทนะครับ น่าจะเป็นการ ผมคิดว่าเส้นทางนี้น่าจะหลับในนะ เพราะว่าอะไรครับ เส้นทางนี้มันมันโล่งๆครับ ขับรถแบบ ขับเพลินนะครับ ขับเพลินแล้วทำให้ คนที่ ไม่ได้พักผ่อนเนาะ ไม่ได้พักผ่อนก็จะ เผลอหลับไปนะครับ โอ้รถขนาดใหญ่ไม่รู้จะเอารถอะไรมาดึงขึ้นเนาะ โอ้เป็นการขนเคลื่อนย้ายแล้ว นี่ครับเก็บเก็บข้าวเก็บของแล้ว โอ้ อันนี้เมื่อก่อนขายดีดีนะ โอ้เปลี่ยนเป็นเขารถเข็นขายแล้ว <laughs> เขาไปใส่แล้วนี่เขาลื้อแหละ
เก็บขายแล้วพ่อ อาเจียนนี่
ฮะ
มันสิเทพื้นปรับภูมิทัศน์ให้ไหมปรับจ้า
โอ้เดี๋ยว จองเพื่อนเลยเด้อ
เต็มเลยเด้อจ้ะ
เต็มเลย
เรียบร้อยแล้วพ่อเพิ่นลงซื้อหมู่บ้านนี่
อ้าว
เออ คือไว้ว่ารับช่วงว่าจ้ะ
เต็มแล้ว
เนี่ยเพิ่นเพิ่นลง
เจ้าได้หมองไหนล่ะ ได้ใส่ล่ะ
บ่ทันได้มื้อ
เอา
ยังบ่ฮู้จักสิได้ไส
โอ้เต็มแล้วจองวันเดียวเต็มแล้ว
จ้า
เร็วมาก
แต่คนเก่าก็ยังสิบ่พอกัน
<laughs>
ไม่ไม่ได้จ้าอาจารย์
โอ้เพิ่นเพิ่นจะเป็นห้องแถววะ หรือเป็นแบบไหนนี่
บ่ฮู้ยังบ่ฮู้เลยว่า
ยังบ่ฮู้ว่าเสียจังได
ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจัดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด
ยังไม่รู้
เคลียร์ออก
พื้นที่มันหน่อยเดียว
เขาสิเอาเส้น ของหลวงหมดเนาะ ของนี้บ่ได้ตั้งเด้นี่ นี่บ่ได้ตั้ง เสียให้ตั้งเคลียร์ลงไป
อ๋อจะปล่อยโล่งๆ
จ้าหม้องนี้เพราะว่าเป็นของหลวงเพิ่นหลวงบ่ให้ตั้ง
อ๋อ โอ้หมากพับเมืองเวียดนามได้นี่
ภาพงาม
พับเวียดนาม เวียดนามเขาจะปลูกนี่เขาปลูกหน้าบ้านเลยเด้
แม่น
ปลูกเป็นแบบว่าบ้านเฮาเลยปลูกลำไยแบบบ้านเฮาน่ะ
ทัดเพิ่นได้
เนาะคนง่ายกัน
เออมามาเหมาลูกพับเนี่ยจ้ะ
คนก็ดีแนวดีๆขึ้น
ว่าก่อน เป็นจั่งใดเป็นตาได้หม้องใดแล้ว
<laughs> อ่ะ
มีฮู้ได้แล้วบัดนี้
ขอขอให้ได้เอาบ่ได้ก็ใส่รถเข็นนี่แหละง่าย เนาะ
ก็สิได้อยู่แต่จักสิได้หม้องใด
เออ รถเข็นน่ะมันง่ายไปง่ายมาได้ไปหาลูกค้าได้ นี่นะทุกท่านก็ประมาณนี้ได้รับเสียงจากชาวบ้านก็บอกว่า มีพื้นที่ แต่ว่าคนคนที่เขาเคยขายเขาก็ มีสิทธิ์อยู่แล้วเนาะ นะครับผมก็กล่าวว่าผมจะเอาสักล็อกหนึ่งมาขายกรอบรูป หลวงปู่ขาย เขาเรียกว่าของที่ระลึกต่างๆเนาะก็คงก็คงไม่ได้ เป็นมันเป็นความ ความใฝ่ฝันแหละอยากมาเปิดเป็นร้าน ถ่ายรูปอัดกรอบนะ ก็ฝันไปก่อน <laughs> ฝันไปนะครับฝันไป ก็คงได้ทำ YouTube นี่แหละต่อไปผมคิดว่าผมว่าผมอยากทำทำเป็น ร้านนะครับประมาณนู้นเนาะ แล้วก็มีถ่ายรูป อัดกรอบด้วยแล้วก็เวลาว่างก็ทำ YouTube ด้วยเนาะก็คงน่าจะดีแต่ว่า ฝันไปนะครับ ตรงนู้นนะครับเมื่อวานนี้ทางผมก็ได้ถามเจ้าหน้าที่แล้วเพิ่นบอกว่า ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเพิ่นบอกว่าจะยกเลยนะครับมันเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ยก ยกข้ามมาได้เลยนะ ก็จะยกมาอยู่ฝั่งทางนี้เนาะนะครับ ก็ จากนู่น ฝั่งทางขวามือยกมาทางซ้ายมือก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเมตรนะครับรถเครนยกได้สบายมากเลย เพราะว่าทางตรงนี้เพิ่นจะเปิดให้มันกว้างขึ้นนะครับเปิดพื้นที่กว้างขึ้นนะ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวัน ทำการนะครับไม่ใช่วันหยุดก็มีผู้คนยังเดินทางมานะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ ปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนแนวทางทำมาหากินเพราะว่า ตอนนี้ทาง เจ้าของพื้นที่เพื่อนก็บอกว่า ตามที่ได้รับข้อมูลเมื่อสักครู่ก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ ของหลวงนะครับเนาะของหลวงก็เลยต้อง ขยับ เข้ามาด้านใน แล้วก็จะทำเป็นล็อกเป็นล็อกให้เป็นระเบียบเนาะ นะครับ มันก็ดีนะครับเป็นระเบียบแล้วทำให้ทาง ผู้คนผ่านไปผ่านมาก็จะได้เห็นความ ผู้คนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ทางฝั่งนู้นก็จะมีที่จอดรถนะครับกว้างเลยทุกท่านแต่ว่าทางวัดเพิ่นก็ทำที่จอดรถด้านหลังนะครับ ตอนนี้ทราบว่ามีข่าวจะสร้าง เจดีย์ ขนาดใหญ่นะครับ ออกไปด้านหลังนะครับประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็คงประมาณสิบไร่นะเป็นเจดีย์ของหลวงปู่ศิลาเนาะตามที่ ข่าว ได้แจ้งมาเนาะ นะครับ นะครับทุกท่าน ด้านขวานะครับด้านขวาด้านนี้นะ ด้านนี้อันนี้ผม ผมได้รับข่าวมาเหมือนกันนะด้านขวานี่ไม่แน่ใจนะทุกท่านอันนี้เป็นข่าวนะ ด้านขวานี่จะเป็น เขาเรียกว่า ร้านนะครับสะดวกซื้อนะครับด้านขวานะ อันนี้ข่าวนะครับทุกท่านเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่ง นะครับส่วนตรงนี้ขวามือนี้ก็คือจะเอาออกทั้งหมดเลยนะครับเอาออกหมดเลย จะไปอยู่ด้านซ้ายนะครับด้านโน้น ตามที่ผมได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็มีการเท เทพื้นปูนนะครับ นะครับ ซีแพ็คเทเรียบร้อยแล้ว รอที่จะยกนะครับยก ด้านขวานี่ครับด้านขวาด้านนี้ยก ยกข้ามมาเลยนะครับยกข้ามมา ส่วนด้านนี้ก็ตามที่ข้อมูลเมื่อสักครู่ก็คือ เป็นร้านค้านะครับร้านค้าที่ทางผู้จัดเองก็จะจัดให้ใหม่นะทำเป็นล็อกให้ใหม่เทพื้นซีเมนต์อย่างดี นะ อันนี้ก็คอยติดตาม นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนู้นนะครับ ธรรมอุทยานนะก็จะมี พื้นที่ที่เขาเขาจัดพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะ เอาออกไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งฝั่งทางซ้ายมือเอาออกแล้ว อันนั้นก็เป็นรถเข็นฝั่งทางโน้นก็เหลือหน่อยนึง คือตามข่าวที่ผมได้สอบถามแม่ค้า เขาบอกว่าจะเอาออกเอาออกให้หมดแล้วก็ทำเป็นสวนหย่อมด้านหน้าส่วนรถก็ไปจอดด้านหลังนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็คือล่าสุดบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับทุกท่าน เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพ แข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ